อ่าเป็นพิธีกรนะเปิดเปิดหน้านะ
โอ้โห โคโคศกเสียงเสียงห้าวไปนะ
นี่เวลาตอนนี้ เวลาตอนนี้แปดแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีอ่ะ พาเป็นไกด์นักนำท่องเที่ยวนะเดี๋ยว
โอ้โห
ตะวันขึ้นยัง
ตะวันไม่ขึ้นตอนนี้จะเก้าโมงแล้วจะเก้าโมงแล้วตะวันไม่ขึ้นโอ้โห
ถ่ายให้ชินโจดูหน่อย
หนาวแล้วจะให้ จะให้เป็น
ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นลานจอดฮอ
พิธีกรเลยเหรอ
นี่ลานจอดฮอนี่ครับ
ฮอนี่ตัว เอช
นี่ H
ฮอ
ฮอ
มีอะไรลำเลียงนะจากทางฮอก็จะลงทางนี้หมดเลย
เป็นศูนย์สนับสนุนทางเขาเรียก
เป็น
หน่วยสนับสนุนทางอากาศจะเป็นเสบียงอาหารหรือ ส่งผู้ป่วยส่งอะไรเนี่ยก็ ต้องมาทางฮอเท่านั้นเพราะว่า รถต้องใช้รถ ออฟโรดเท่านั้นนะ
ช้า
นี่
กว่าจะขึ้นมาได้เพราะว่าทาง
นี่ตอนนี้จะเก้าโมงแล้วครับ
ทางขึ้นมานี่โอ้โหชันแล้วก็
บรรยากาศ อ่า
ลอยน้ำกัดเซาะภูเขาเป็นร่อง เป็นหิน คือขึ้นมานี่ก็หัวโนแล้วอ่ะ
นี่ดูครับ
นั่นกระเหล็ก
นี่เวลาจะเก้าโมงแล้ว
นี่ดำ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  ดำดำโอ้ย อุ้ย น่ารักจังอืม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 
เสียดายชินโจไม่ได้มาด้วยครับ
อืม น่ารักจัง ดูดิ ไหนดูดิ <laughs> อ้วน อาบน้ำมาหรือเปล่าเนี่ยหนาวฮะมันหนาว เดี๋ยวพูดเสียงอู้แล้วนะเนี่ย
เออ
เมื่อกี้โผล่แล้วนะแสงแดด
หายไปอีกแล้ว
หายอีกแล้วอ่ะ
อืม
เอ้าตัวเล็กเป็นพิธีกรแทนป้าหน่อย ป้าเสียงไม่เพราะ เป็นพิธีกร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า
ไม่น่าฟังเลย
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นเนี่ยอันนี้อ๋อนี่ก็ช่วยนี่ถ้าถ้าถ้าเห็นภาพคลิปอีกคลิปกล้องของโซนี่นะครับนี่น้องจิ๊บซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาโซนี่ตัวเล็กเนี่ยครับนี่ อันนี้ก็มาจากนี่เอกฮีโร่เลยครับ
โอ้โหหนาวไม่ไหวแล้ว
ก็บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ให้ชินโจดูเพราะชินโจไม่ได้มาชินโจไปปั่นจักรยานที่ ชินโจไปปั่นจักรยานที่อ่าสุวรรณภูมินะ นี่บรรยากาศตอนนี้เวลาเกือบเก้าโมงแล้วท่านผู้ชมดูครับ ก็เมื่อกี้มาแวบเดียวนะ นายเอกนะ เอ่อเอ่อเห็นท้องฟ้ามาเนี้ยเดียวนะครับ ฝนไม่ใช่ฝนเนี่ยตอนแรกนึกว่าฝน ฮะ
อือหือ
ครับ นี่ครับข้างล่างท่านผู้ชมดู
โอ้โห
ภูมิกับสมยศดำจันทร์เจ้านายผมนะครับเนี่ย มีผ้าขม้า อัดบุรี นี่ทีมงาน
ของดีๆทั้งนั้นใช่ไหม
พี่มุ้ย
ภูมิกับ
เมื่อคืนนอนหลับไหม เจ๊หมวยครับฉี่เมื่อคืนกี่รอบครับ
โอ้โหหลับได้เหรอ ไม่หนาวเหรอ
สองรอบนะครับโอเค นี่อากาศเย็นจะเป็นอย่างนี้ครับ
จริงปะเนี่ย โอ้โห
นี่ทางนี้ครับอันนี้บังเกอร์ของตชดอยู่ด้านหลังนะครับ
จริงเหรอ โหขนาดหนูอยู่ใต้หลังคายังแบบนอนไม่ได้เลย
ทีมงานเอ้า คนนั้นยังอยู่แล้วคนนั้นน่ะ
หนาวจัด เออหนูไม่ได้เอามาก็หนูจะเอาพัดลมมาเนี่ยไอเอกก็ไม่บอก
อาลี่พัดลม ลี่ลี่ พี่มุ้ยเรียก พัดลมมา
<laughs> นี่แหละหนูซื้อแบบนี้แหละ แต่ว่าแบบไม่มีปลั๊กถามว่าเอกก็ไม่บอกสักคำเลยนะเออบอกพี่ไม่ต้องซื้อหรอกมันหนาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศสุดยอดครับ
แม่ เราอยู่โฮมโปรอะเอกเขามีปลั๊กเสียบไหม
อืม
พี่จะเอาเสื้อกันหนาวมาอยู่แล้วตัว
พี่ยศ นี่นะพี่ยศดำจันครับนี่
มัน
ตัวอย่างงี้
มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะพุ่มกับเนาะ
นี่พี่ยศ มันมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ยศลองเล่าให้น้องฟังหน่อย อากาศเป็นไงครับ
มันหายากกับบรรยากาศนี้แต่พี่มาบ่อยพี่รู้
นะ นะ
อืม
แต่แต่ได้ข่าววันนี้ทั้งวันนะพี่นะ ทั้งวันจะเป็นอย่างนี้เขาบอก
เคยไปนู่นวิ่งพม่าอย่างเดียวเลยเป็นสองวัน
ทางทางระนองก็แบบนี้ใช่ไหมพี่
ระนองไม่มี ระนองไม่หนาวมันเย็นเย็น
อ๋อ
อ๋อ
ก็ทางใต้ก็เป็นระนองก็ติดติดพม่าเหมือนกันเนาะ
ติดพม่า
อืม
แต่ไม่ไม่มีติดพม่าด้านทะเล
อ๋อใช่อันดามัน
อ่า
ฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ฝั่งอีกตรงข้ามเป็นฝั่งอ่าวไทยฝั่งนู้นฝั่งระนองนี่อันดามัน โอเค
นี่ข้ามเขาไปก็อ่าวเบงกอลไม่ไกลนะยี่สิบสามสิบโลเป็นทะเลนะ
อ๋อนี่ ลูกพี่ผมครับท่านผู้กำกับสมยศดำจันทร์ครับตอนนี้
โอ้ทะเลก็ติดยาแย่ไปยันแม่สอดนู่นนะ
มากันโดยไม่ได้นัดหมายครับมาก็กะจะมาผมก็เลยมาขอบคุณเอกฮีโร่ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ บรรยากาศแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ
ไอ้ที่ประชุมประชุมเนี่ยก็คือ
โอเค นี่ครับหมอก
จะประชุมว่าจะไปไหนดีใช่ไหมอาทิตย์นี้
หมอกจับ หมอกจับกล้องหมอ ประชุมซ่อมรถประชุมซ่อมรถนี่ก็ยังซ่อมอยู่
ผมจัดอาหารประชุมซ่อมรถ
หนุ่ย ทำไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ นี่ครับ อันนี้อ๋อ เอ้ามาจอดนี่เหรอ เสียอูปากน้ำดีเซลอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยที่มานักท่องเที่ยวมาจากเนี่ย สมุทรปราการหมดเลยนะครับ
อ่า
ซอยมังกร
ที่มา มาซอยจากซอยมังกรนาคดี <laughs>
ใช้รถอะไรรถที่เรือ
เหมาครับเหมารถขึ้นมา มาเป็นทีมมาเป็นคณะเลย สงสัยโรงงานครับ อืม โอ้ยท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ ท่านผู้ชมดูครับ เก็บภาพนี้ไว้ให้ชินโจครับ เดี๋ยว memory เต็มครับขออนุญาตบันทึกภาพแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เอกกล้องอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ย
โอเค